สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ มาพบกับแพนอีกแล้วนะคะใน P Pan Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะแพนไม่มีอะไรนะคะ หรือมีดีนะ ตอนแรกก็จะไม่มาไม่ไม่มาหาเรื่องไม่มาอะไรแล้วเอียชีถอย ไม่มาหาเรื่องไม่มาอะไรแล้วนะคะ ก็ รู้รู้ดีอยู่นะคะว่า แพนเนี่ยทำช่องเพื่ออะไร อืม เดี๋ยวนะ ขอซูมเข้ามานิดนึงนะคะ อือหือ เดี๋ยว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  นี่นะคะ ช่องแพนก็คือ P Pan Channel นะคะ ก็คือ ตรงเนี้ยมันอาจที่จะมองเห็นไม่ชัดนะคะ มันก็เขียนอยู่นะคะว่า แพนอ่านให้ฟังเลยนะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ แพนเขียนว่าทำ คลิปทุกคลิปอาเชะ คลิปทุกคลิปนะคะทำเพื่อความสนุกนะคะ ไม่ได้เพื่ออวดอะไร ก็ไม่ได้อวดอะไรเลย ก็คือสกูชี่นี่ก็คือมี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 กันอยู่ทุกคนแล้วนะคะ หรือคนที่ไม่มีอืมนั่นแหละ ก็ทุกๆคลิปเลยเห็นนะคะ dislike เต็มเลย อืม แพนไม่ได้ ก็คลิปล่าสุดที่แพนมารีวิว Big Squishy Collection ก็ยังจะมีคน dislike สองคนนะคะ เป็นนักเลงคีย์บอร์ดอะคะ แพนไม่ได้พูดคำหยาบ ไม่ได้พูดอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้แสดงกิริยาท่าทางที่มันไม่เหมาะสมนะคะ บางคนเขาก็หยาบ บางคนเขามากกว่าแพนด้วยซ้ำอ่ะ ก็ คนดู สิบเอ็ด ครั้งนะคะ แพนขอเตือนไว้ก่อนเลยนะคะว่า ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดู ไม่ต้องมาแสดงความคิดเห็นแล้วค่ะว่า คุณไม่ชอบ ไม่ต้องมาแสดงความคิดเห็น คือถามว่ามีสิทธิ์อะไรมาสั่งเหรอ เออ เป็นเจ้าของช่องก็ มีก็มีสิทธิ์อยู่ แต่คือถ้าจะบังคับให้ทุกคนเนี่ย ไม่ไม่ทำแบบนี้ได้เลยเหรอ มันมากเกินไป ไม่มากหรอกค่ะ มันไม่มากเลย เพราะว่าเอ่อ ทุกคลิปแล้วเนี่ย แพนก็อยากจะทำให้ทุกคน ก็แบบว่า อยากให้ทุกคนนะคะ รู้สึกว่า เออ ช่องนี้นะมันก็น่าดูอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ยเห็นไหมทุกคลิปเลยอะอย่างคลิปล่าสุดนะคะ ก็มีคน dislike สองคน ส่วนคลิปต่อมาก็คนหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูเลย ไม่รู้นะคะว่าเป็นเพื่อนของแพนหรือเปล่า อย่าให้รู้นะ เออ มีอยู่คลิปหนึ่งอาชิ คลิปโปรโมทช่องเพื่อน มันทำให้แพนรู้สึกเลยว่า ความจริงมันก็น่าที่จะกระจ่างขึ้นมาแล้วนะคะ คลิปที่แพนเนี่ยมาโปรโมทช่องของเพื่อนอะเออ มันมีคนไม่ dislike เลย
ทุกคนด้วยนะคะ
มันมีคนไม่ dislike เลยนะคะ คนตอนที่โปรโมทช่องเพื่อนอะมีคนไม่ dislike เลย แต่เวลาที่ไม่ทำอะไรเกี่ยวกับเพื่อนเนี่ย dislike มันเยอะจังเลยนะ อย่าบอกนะว่าเป็นเพื่อนอะแพนไม่ได้อยากที่จะทำให้ความเป็นเพื่อนมันหายไปนะคะ แพนไม่อยากทำให้ความเป็นเพื่อนมันหายไปเลย แพนเนี่ย เอ่อ อยากให้ ก็อยาก คือถามว่าถ้าจบคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ความเป็นเพื่อนมันจะแบบหายไปไหมหรืออะไร เนี่ย อย่างคลิปที่มีข่าวนะคะ มีข่าวเปลี่ยนช่องเนี่ยก็ เออ อันนี้ก็ไม่ว่านะคะ แพนก็แบบทำท่าทางด้วยนั่น ก็ dislike ก็ไม่เป็นไร คือแต่ถ้าจะอยากจะให้ perfect ว่า สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ มาพบกับแพนอีกแล้วนะคะ ใน P Pan Channel นะคะสกูชี่ค่ะ มาทำเรียบร้อยเหมือนนางสาวไทย เหมือนนางงามแบบเนี้ย ให้มันเรียบร้อยไปหมด ไม่มีใครเขาทำได้หรอกค่ะ ไม่มีใครเขาทำได้นะ นี่มันแค่ นี่แค่น้อยไปนะคะ ก็ถือว่าแพนไม่ได้โกรธอะไรนักหนา แพนเข้าใจไง เพราะแพนเข้าใจ แพนไม่ได้โกรธอะไรมาก แพนก็เลยแค่นี้ อืม ถามว่าแพนเคยเจอเหตุการณ์ที่คนมาด่า นู่นนี่นั่นไหม แบบว่ามาว่าปมของคนอื่น แล้วก็มาว่าสิ่งที่คนอื่นเขาเป็นอ่ะ อืม อันนี้แพนไม่ได้ว่าใครนะคะ ก็นี่นะคะ ทำไมถึงชื่อว่า P Pan นอนะคะ ก็ยังมีหนึ่งคน รู้แล้วแหละว่าคนเนี้ย เกลียดแพน เกลียดแพนนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าเกลียดหรือว่าเห็นว่าแพนดีกว่า หรือว่า ยอดซับเยอะกว่า หรือเปล่า อันนี้แพนไม่ได้หลงตัวเองนะคะ อันนี้ไม่ได้หลงตัวเอง แค่คิดไปเอง หรือเปล่าไม่รู้นะคะ เขาก็เลยเกลียดแพนไง เขาก็เลยแบบว่าอืม กด dislike แม่งให้หมดเลยนะคะ มันลงอะไรมาเราก็กด ไม่ได้จ้องจะดูจ้องแต่ว่าเออ มันทำอะไรมา เราเนี่ยนะก็จะจ้องที่จะกดเลย เราจ้องกดอย่างเดียว กด dis อย่างเดียว กด dis อย่างเดียว ไม่ว่ามันจะแย่ มันจะดี มันจะเลว มันจะอะไร เราก็จ้องกดอย่างเดียว หรือเปล่าคะ คนที่มากดอะ แพน คือไอ้ dislike เนี่ย มันสำหรับคนที่ไม่ชอบ ถ้าแพนทำอะไรผิดพลาดก็มาเม้นบอกได้นะคะว่าเออเพลงดังเกินไป แพนพูดแบบนี้มันไม่เหมาะสมนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มาเม้นบอกกันได้ ไม่เห็นจะต้องมากดเลย ไม่เห็นต้องมากดเลยนะคะ แค่มาแสดงความคิดเห็นว่าเออแพนพูดแบบนี้มันไม่เหมาะสมนะคะ แต่คือถ้าบอกว่าพูดแบบนี้หมายว่าเอียงนี่อะไรแบบเนี้ย เออมันก็ไม่เหมาะสม แต่คือคนอื่นเขาด่าแบบ เห็นใน YouTube นะคะ ด่านู่นด่าเนี่ย พูดเยอะกว่าแพนด้วยซ้ำอ่ะ เยอะกว่าแพนด้วยซ้ำอ่ะ ไม่ไปด่าเขาเหรอ อืม จ้องแต่มาด่าแพนคนเดียวอ่ะ มากดดิสล่ะ ก็ไม่ได้อะไรนะคะ ก็ส่วนนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าหวังนะคะที่จะได้เห็น dislike เห็นมา แต่อีกครั้งหนึ่งที่แพนจะบอกนะคะ อย่าให้รู้นะคะว่าเป็นเพื่อน เดี๋ยวเพื่อน อย่าบอกนะว่าสมมุติว่าแพนบอกนี่ก็จะมีคน dislike อีกหรือเปล่า ก็คนอื่นเขาก็ เอาจริงๆนะ ไม่อยากทำแบบนี้ ไม่อยากทำแบบนี้เลย ไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าเกลียดแพนนะคะ ไม่อยากดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนเกลียดแพนเลยนะคะ แพนทำคลิปเพื่อความสนุกนะ คิดบวกกันบ้างดิ เออ ไปแล้ว